มี4ประตูโตโยต้าผ่อนสัก 8,000 ไหมครับพี่
ผ่อน 8,000
ครับเอาอีซูซุมันจะช้าจะ ซ้ำ <laughs> เหมือนคนอื่นไม่อยากได้
อีซูเบื่อแล้ว
เบื่อแล้ว
เห็นลงแต่รีวิวอีซูอย่างเดียว
ใช่เอาสายคนรักครอบครัวโตโยต้าแบบผมมั่ง
เอาโตโยต้าบ้างนะ
โตโยต้าครับ
อ่ะมีมาคันนี้
มาใหม่เลย
มาใหม่คันนี้
ครับผม
4ประตูตัว Z Edition
โตโยต้า
นะ
Hilux Revo นะครับแล้วเป็นลูกผสมหรือเปล่าครับนี่
นี่ Ralliart ผสม
Ralliart ด้วย
มิตซูบิชิ
โอ้โห
เดี๋ยวเราอันนี้เราเพิ่งมาเราบิวใหม่
บิวใหม่นะครับโอ้
เดี๋ยวลอกให้ ทุกอย่างเดี๋ยวจัดให้ใหม่หมด
แม็กซิ่ง TE 37 บักโดเรมอน
นะ เดี๋ยวส่องกระจกก่อนโอเค
โอ้รอแล้วล่ะเห็นเจ้าลงรูปมาบ้านนี่โอ้ พอกล้ามปูวะ <laughs> โอ้
เอา
นี่ข้างในสวยเก็บ นะครับ
นี่ยังไม่ได้บิวนะ
เพิ่งมาเลยปี22
เดี๋ยวรอบิว
ปี22ครับ งามงาม เบาะผ้ากำมะหยี่เขาเอิ่นถูกบ่าย บางขั้นเขากับบ่ได้เอิ่นเบาะผ้ากำมะหยี่เขาเอิ่น
มันบอกผ้านะแต่ไม่กำมะหยี่นะ
ไม่แล้ว
ถ้ากำมะหยี่มันต้องแบบอีกแบบนึง
แล้ว
วันนี้บอกผ้า
อันนี้เขาเรียกผ้าเฉยๆใช่ไหมครับ
มันก็เรียกผ้าเฉยๆก็ได้
โอ้
ถ้าไม่รู้เรียกผ้าเฉยๆ
ผ้าเฉยๆแต่
ไว้รู้ดีไว้รู้ดีค่อยพูดเจาะจง
อ๋อถ้าความหูไรจังบอกไปเรื่อยเนาะ
ผ้าก็คือผ้าเหมือนเสื้อเนี่ยผ้าแต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเป็นผ้าคัตตอนหรือเป็นผ้าอะไรคุณว่าค่อยพูดไป
ผ้า ครับ ค่อยๆเสริมแต่ถ้าไม่รู้
เดี๋ยวเสือกโชว์โง่ เดี๋ยวเขาจะหาว่าโง่
อันนี้ชม
ชม นะ
อ้าวไลเนอร์ไม่มี
เอา หลังเดิม ไลเนอร์ไม่มีมาเดี๋ยวว่ากัน
วัยรุ่นมัก
จะเอาแบบไหนยังไงเดี๋ยวว่ากันไม่มีปัญหาได้หมด
อยากได้ก็จัดให้จัดให้ตลอดไม่เคยขาด
ไม่เคยขัด
เอาเจ้าย่างวนไปเบิ่งข้างในซะสั่น
เดี๋ยวต่อไปนี่รีวิวตรงนี้เลยเดี๋ยวทำโกดัง
ทำโกดังแล้ว โอ้
กันแดดหน่อยเดี๋ยวแดดเดียรถ
ครับ
เดี๋ยวจะขายไม่ได้
ดราม่าอีก ยังไม่จบอีกเหรอ
ยัง เขาจบแล้วกูไม่จบเอง
อ๋อ จบเถอะ อ้าวก็ในสวยๆ
นะ
ไม่จักโล
คราวนี้นี่สบายเลยนะ
ครับ
รีวิวมันเลยนะ 36,000
ไม่36,000
จอดตรงนี้ผมว่าน่าจะผมเป็นร้อยคัน
ลมหนาวมาเนาะพี่นะช่วงนี้
เนี่ยจอดได้เป็นร้อยคันเลยเพราะผมจะรื้อโกดังออกด้วย
พี่ทำ3ชั้นไหม
ฮะ
ทำ3ชั้นไหม
ทำหาเหรอ
<laughs> เอาเปิดก่อนเปิดก่อน
นะ แล้วเดี๋ยวของในโกดังเดี๋ยวใครอยากได้อะไรเดี๋ยวมาดูมาเลื่อน
ค่อยอย่างนี้
เพราะมันมีเครื่องมือหนักด้วยพวกเครื่องมือพ่นยิงทรายอะไรไม่รู้แต่มันใช้ได้เปล่าไม่รู้เพราะแต่ก่อนผมทำอู่สีมอไซค์ไง
ครับ
คุณพ่อทำ
ครับตอนนี้เลิกแล้ว
เรื่องแล้วข้างในโหข้างในของเพียบเดี๋ยวรอมาลื้อ
หรือแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดประมูลดีกว่า
ฮะ
เปิดประมูล
มันจะวุ่นวายกูดิ
อ๋อจะวุ่นวายไปหน่อยแล้ว
เพจรถกูจะเป็นเพจประมูลของไปแล้วคราวนี้
ขายของพันสองพันบุญไป
กะว่าแบบเอาวางไว้เลยใครมานัดวัน ทีเดียว
ทีเดียว
จบ
ล็อกนี้สินค้าล็อตนี้สินค้าล็อกนี้สินค้าตัวนี้
ฮะ คือไม่รู้กูกองรวมเลย
มาคัดเอา
ราคาไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้ สมมุติเป็นแบบเดียวกัน อันนี้อาจจะ300อันนี้อาจจะ500เพราะว่ากูจำไม่ได้
จำไม่ได้
แล้วแต่อารมณ์ นะ
เออ
สรุปไปเรื่องนั้นได้ไง เรื่องรถยังไม่จบ
อ่ะ
เอาปีอะไรไปดูให้หน่อยดิ
22
คันนี้นะครับ เป็น Revo ตัว Z Edition ปี 2022 ไมล์30,000
ครับผม
กว่าโลนะ
22 แมนครับ
ขายอะไร
519,000
519,000 ลดอีก 20,000 เหลือ 499 นะ
20,000แมนครับ
ใครสนใจทักกันเข้ามานะ
ใช่ครับ
ฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับ รถแท้คนแท้ครับ สวัสดีครับ